เปลี่ยนเฉพาะในแชทได้ปะ
ขอบคุณครับวันที่ 10 ตุลา สวัสดีครับพ.ศ. 2544 ที่ทำให้ผมได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกครั้งแรก ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ผมได้เกิดมา ผมยังไม่มีอะไรตอบแทนท่านเลย ตอนนี้ผมทำตัวไม่ดีเลยเป็นเด็กเสเพทำตัวไม่ดีเลย ผมก็โกรธตัวเองนะบางทีเพื่อนก็ชวนไปไหนก็ไปขนาดที่พ่อแม่ห้ามแต่กูก็ไม่ฟัง
อยากกลับบ้าน
กูยอมกลับบ้านไปแล้วโดนตีโดนด่าโดนดุยังไงกูก็ไม่จำกูก็ไปอยู่ดีเอ้
อยากกลับบ้าน มันเป็นกล่อง
bitch motherfucker กูเกลียดตัวเองว่ะไอสัตว์ทำไมกูตอนเด็กทำไมกูเป็นอย่างนั้นวะ
นะ เออ กูเป็นตัวสำรอง
ขนาดกูโตมากูก็ยังไม่เปลี่ยนเลย กูโกรธตัวเองว่ะไอ้เหี้ยเกลียดว่ะไอ้สัตว์กูเกลียดความรู้สึกตัวเองว่าทำไมกูเป็นเด็กเสเพที่ไม่มีดีเกิน ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เคยเลยตอบแทน พระคุณพ่อแม่ก็ยังไม่เคยเลย
แบบว่า
เอ๊ะ
ให้อะ ขนาดมันไม่ได้ของอะไรให้เลย
ทุกครั้งที่เศร้าก็มีแต่พ่อกับแม่ ที่คอยปลอบใจและคอยเป็นห่วง
ไม่ ได้น่ารักแต่ว่า
แต่ผมก็ไม่ฟังและผมก็เดินหนีออกจากบ้านไปแล้วผมก็เดินแล้ววิ่งหนีไปแม่ก็วิ่งตามพ่อก็ขวางเอาไว้ผมก็เลยหันซ้ายหันขวาสุดท้ายก็ได้ เจอแม่ผมยอมรับว่าผมทำผิดตอนนั้นผมเสพยาผมขอโทษกับแม่ครับ อยากจะบอกว่าลูกคนนี้รักพ่อและแม่มากนะครับ
ไม่น่า
เห็นน้ำตาแม่ที่ไหลออกมา ร้องไห้เวลาที่กูทำตัวแย่
ไม่ เ
เชี่ยแม่ง เกลียดตัวเองสัตว์วะ
ไม่ได้เลิกขาดนะก็มั่ง
โอ้ เบื่อวะ
มั่งเป็นเพื่อนเงี้ยก็มี
เบื่อตัวเองสัตว์
ผู้ชายมันจะมีเจกัน
ขอบคุณครับวันที่
กัน
10 ตุลาสวัสดีครับพ.ศ. 2544 ที่ทำให้ผมได้เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกครั้งแรกขอบคุณครับพ่อแม่ที่ทำให้ผมเกิดขึ้นมา
ตื่นเช้า
ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดีตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรดีผมขอโทษคุณท่านด้วย ผมยังไม่มีดีผมก็รู้ตัวดีว่าผมเป็นพี่ชายคนโตตอนนี้ยังไม่มีอะไรดีเลยยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยตอนนี้กูยังไม่มีดีเลยทำตัวแย่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆเลยตอนนี้กูเป็นพี่ที่แย่ กูสัญญาว่าตัวกูแย่แต่กูจะไม่ให้น้องกูแย่ตามจะแย่แค่ไหนกูจะสอนน้องให้ดีลองผิดลองถูกได้กูจะไม่ห้ามเลยแต่ขออย่างเดียวมึงอย่ามาเดินทางที่ผิดของกูนะกูขอร้องนะไอ้น้อง กูเจอเพื่อนกูแนะนำมาว่าอันนี้มันดีจริงมึงลองไปเล่นดูแล้วมึงจะติดใจตอนนี้กูก็พร้อมกูก็ฟักตังค์และจ่ายไปจนกูเล่นไปนานๆแรกๆมันก็เลี้ยงหลังๆมันเริ่มขาย
รูปนี้ก็น่ารัก
นี่แหละคือสันดานของพ่อค้าที่มันให้ขาย สุดท้ายกูก็ติดมันสุดท้ายกูเป็นทาสของมัน กูก็เลยตัดสินใจ เลิกไม่ได้
เฮ้ยนี่น่ารักกว่า
ถึงแม้กูจะของขาดแค่ไหนกูจะ
ก่อนหายใจเลยเหรอ
ไม่ ขโมยตังค์จะไม่หาลักขโมยอะไรเลยกูไม่เคยทำ ถึงแม้กูจะติดยาแต่กูไม่เคยเป็น แค่นั้นเอง ขอโทษที่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเหนื่อย ขอโทษที่ทำตัวไม่ดี ขอโทษทุกครั้งที่เป็นลูกที่ไม่ดี และผมขอสัญญากับพ่อกับแม่จะได้ไหม ถึงผมจะไม่ดีแต่ผมสัญญาจะดูแลน้องๆให้ดี
ต้องไม่กูไม่อยาก
โอ้
เลย
ขอบคุณครับวันที่10 ตุลาสวัสดีครับพ.ศ. 2544